ทุเรียนภูเขาไฟ หมอนทองภูเขาไฟ ก้านยาวภูเขาไฟ หลงภูเขาไฟ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ TanadTiew Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถนัดเที่ยวเราจะมาตามหาทุเรียนภูเขาไฟ และตอนนี้นะคะ ถนัดเที่ยวเราก็อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อื่นนะคะ ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube TanadTiew Channel และ Facebook Page ถนัดเที่ยวกันไว้ก่อนเลยนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ก็คือทุเรียนที่ปลูกอยู่บนพื้นที่ภูเขาไฟโบราณ ดินในภูเขาไฟจะมีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์มากมายเลยค่ะ จะส่งผลให้ทุเรียนมีรสชาติ และมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งก็คือที่มาที่ไปของทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนั่นเองค่ะ และพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟจะมีด้วยกัน 3 อำเภอในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็มีอำเภอกันทรลักษ์อำเภอขุนหาญและอำเภอศรีรัตนะ และคลิปนี้นะคะ เราจะไปตามหาทุเรียนภูเขาไฟด้วยกันค่ะ และตอนนี้ ถนัดเที่ยวเราก็มาอยู่ที่บ้านสวนวินกวาค่ะ บ้านสวนวินกวานะคะ เขาจะเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟนะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่ด้วย ด้านหน้าเขาจะเป็นคาเฟ่นะคะจำหน่ายกาแฟแล้วก็อาหารค่ะ แล้วก็ทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสวนทุเรียนให้เดินชมนะคะ ทางเดินเข้าชมสวนนะคะ เป็นซุ้มสวยงาม มีความร่มรื่น อันนี้จะเป็นพวงองุ่นนะคะ แต่ช่วงนี้เขายังไม่ออกลูก ถ้าออกลูกมาก็น่าจะสวยเลยเนาะ กลายเป็นซุ้มองุ่นเลย โว้ เดินจากคาเฟ่เข้ามานิดนึงนะคะ เราก็จะเจอเหมือนเป็นแบบโซนที่ เป็นโซนร้านอาหารนะคะ ที่สามารถเป็นแบบ จัดงานเลี้ยงได้เลยอะค่ะ สถานที่ดีมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางเดินที่ทาง บ้านสวนวินกวา เขาทำไว้ให้ เราเดินนะคะ สะดวกสบายเลย แล้วก็ในระหว่างทางก็จะมีทางเดินไป จุดนั่งพักชมสวนชิลๆ สัมผัสทุเรียนใกล้ๆเลยอะ ดูนี่ดูนี่ดูนี่เป็นพวงเลยอะ พวงนี้มี4 ลูก โอ้ ทุเรียน ดูพวงนี้ 5 ลูก แล้วดูโน่น เอากลับบ้าน <laughs> นี่ ใกล้ๆเลย อันนี้ก็หมอนทองภูเขาไฟ ลูกยังใหญ่อ่ะ ทางสวนทุเรียนเขาก็จะมีการนำเชือกมาผูก กิ่งนะคะกับตัวลำต้นเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักทุเรียนในวันที่ทุเรียนเขาแบบลูกใหญ่ขึ้นนะคะเขาก็จะมีน้ำหนักเยอะขึ้นมีทั้งผูกเชือกนะคะแล้วก็มีใช้ไม้ค้ำค่ะ เตรียมไว้รองรับน้ำหนักทุเรียนในวันที่เขาโตกว่านี้นะคะต้นนี้ก็จะเป็นทุเรียนแบบลูกน้อยๆค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศการเข้ามาชมสวนทุเรียนภูเขาไฟของบ้านสวนวินกวานะคะเขาทำทางเดินนะคะจากคาเฟ่ด้านหน้านะคะเข้ามาภายในสวนเนี่ยดีเลยค่ะก็ทำให้นักท่องเที่ยวอย่างเรานะคะได้สัมผัสกับทุเรียนนะคะอย่างใกล้ชิดเลยค่ะตรงนี้ก็เป็นโซน playground เป็นสนามเด็กเล่น ให้เด็กๆแล้วตรงนี้ก็เป็นโซนของคาเฟ่นะคะเขาก็จะมีจำหน่ายอาหารนะคะอาหารจานเดียวค่ะแล้วก็จะมีเป็นเครื่องดื่มต่างๆนะคะเครื่องดื่มกาแฟ เครื่องดื่มชานะคะแล้วก็มีเบเกอรี่ไอศครีมค่ะให้นั่งทานหลังจากที่ไปเดินชมสวนทุเรียนภูเขาไฟมาแล้วนะคะ น่ารักอ่ะคาเฟ่เขาแบบจัดได้บรรยากาศอบอุ่นน่ารักค่ะ แล้วก็มองออกไปด้านนอกก็จะเป็น จุดที่คุณป้าแกขายทุเรียนอยู่นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยซื้อก่อนกลับค่ะหมอนทองภูเขาไฟ ก้านยาวภูเขาไฟ หลงภูเขาไฟเนื้อน้องหลงภูเขาไฟ
จะได้รู้รสชาติว่าเป็นยังไงมันความมันความหอมมันจะมีหอมกลิ่นดอกไม้
หลงก็คือเราจะต้องทานสุกใช่ไหมคะ
ค่ะสุกหน่อยหนึ่ง
ทานแบบสุกค่ะ
แต่ก็แล้วแต่คนกินไม่
อุ้ย กลิ่นดี
ก็จะหอมเหมือนดอกไม้
หอม หอมเหมือนดอกไม้หวาน ก้านยาวภูเขาไฟ
มาได้ค่ะบ้านเรา
ชุบ
มันเมื่อวานก็มีค่ะ
โอ้ยหอม
หรือก็มีเครื่องไฟเฉยๆ
ละมุนมาก หวาน รสชาติผู้ดีผู้ดี creamy creamy อร่อย หมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษ ชิม ชิม หอม <laughs> เนื้อละเอียด ละมุน มาบ้านสวนวินกวาก็เจอกับคุณย่าใจดีนะคะ ขายทุเรียนอยู่ค่ะ แล้วก็ให้ราคาพิเศษค่ะ ส่วนลดนะคะ ส่วนลดพิเศษ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็อุดหนุนคุณย่าไปพร้อมเลยค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ไปต่อ และตอนนี้ TanadTiew Channel เราก็มาอยู่ที่สวนทุเรียนแม่ศรีจันทร์ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ถนัดเที่ยวเราเลือกมาค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นสวนขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ทางเดินแบบธรรมชาติค่ะ ก็จะมีความแตกต่างกับที่สวนแรกที่ถนัดเที่ยวเราไปนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยนะคะ ไปค่ะ ลองเข้าไปดูกัน เดินเข้ามาข้างในสวนแม่ศรีจันทร์นะคะ เราก็จะเจอทุเรียนอีกหนึ่งภูนะคะ วางอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยจั๊บนะคะจำหน่ายอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีแผงทุเรียน ตอนที่ถนัดเที่ยวเรามานี่คือฝนตกนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ขนทุเรียนไปไว้ข้างในบ้านค่ะ แต่เดี๋ยวเราค่อยมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมสวนกันก่อนค่ะ ทางเข้าชมสวน สวนทุเรียนแม่ศรีจันทร์ค่ะ บรรยากาศการเดินชมสวนที่สวนแม่ศรีจันทร์ก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะคะ แต่ไม่เฉอะแฉะนะคะ นี่ไม่รู้พันธุ์อะไร แฝดทุเรียนแฝด และเห็นลูกใหญ่อยู่ลูกนึง ต้นนี้ อุ๊ย ทำไมทั้งต้นมีลูกเดียว แสดงว่าจะต้องเป็นอะไรที่แบบพิเศษแน่ๆเลย <laughs> แล้วนี้ลูกใหญ่เลย ลูกนี้ ขนาดใหญ่เลย ต้นนี้ก็เหมือนกัน มีทั้งต้นมีแค่หนึ่งลูก เขาคิดว่าเขาน่าจะตัดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีไว้หนึ่งลูกเพื่อให้ถนัดเที่ยวเรามาถ่ายรูป <laughs> นี่ก็ลูกดกเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าลูกยังไม่ใหญ่นะคะ น่าจะอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ถึงจะตัดไปขายค่ะ ที่สวนทุเรียนแม่ศรีจันทร์โอ้พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยค่ะ เดินได้ตามอิสระเลยค่ะ แต่ที่สำคัญก็อย่าลืม ช่วยดูแลต้นทุเรียนให้กับทางสวนเขาด้วยนะคะ ด้วยการที่ไม่ไปเหยียบรากเหยียบโคนของต้นนะคะแล้วก็ไม่ไปหักกิ่งทุเรียนของเขานะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่ ร้านนะคะของสวนทุเรียนแม่ศรีจันทร์กัน และนี่ก็เป็นแผงทุเรียนแม่ศรีจันทร์ค่ะ ช่วงนี้ก็มีแต่พันหมอนทองภูเขาไฟค่ะ หมอนทองภูเขาไฟสวนแม่ศรีจันทร์ค่ะ อันนี้คือให้ชิมนะคะ ให้ชิมทั้งหมดภูนี้เลยค่ะ
สุกพอดีนุ่ม
เส้นใยมันน้อยนะคะ มันจะแบบ
ครีมกว่า
มีความแบบครีมมี่ครีมมี่หอม
หอมเพราะกลิ่นมันจะไม่เหม็นมันกลิ่นมันจะไม่นำ
อร่อย นี่เขาให้ชิมนะ เกรงใจจังเลยอ่ะ สวนแม่ศรีจันทร์ แนะนำเลยค่ะ แม่ค้าใจดีมาก คือแบบซื้อไปแถมไป มาทานก๋วยเตี๋ยวก็แถมทุเรียนกลับด้วยอ่ะ แนะนำเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้เยอะมากค่ะ สวนนะคะ 30 ไร่เลยค่ะ เดินกันให้แบบออกกำลังกายกันเต็มที่ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ได้ทุเรียน หมอนทองภูเขาไฟกลับไปแบบจุกๆเลย ในอำเภอกันทรลักษ์นะคะ ขับรถเข้ามาในถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะมีสวนทุเรียนเป็นร้อยๆสวนเลยค่ะ ก็นักท่องเที่ยวสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเข้าสวนไหนนะคะ ได้ตามใจเลยค่ะ จากที่ได้ชิมทุเรียนภูเขาไฟแต่ละพันธุ์แล้วนะคะ เราก็สัมผัสได้ว่าเขาจะมีกลิ่นนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่ชัดเจน กลิ่นที่ชัดเจนไม่ได้หมายความว่ากลิ่นฉุนนะคะ เขาจะมีกลิ่นที่หอมละมุนที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ของทุเรียนภูเขาไฟค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปตามหาทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษในสไตล์ของ TanadTiew Channel นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีทุเรียนที่ไหนนะคะ อยากจะแนะนำให้ถนัดเที่ยวเราไปนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย